ครับผมลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะคนเดิมคนเก่านะครับ นี่ก็ ออกย่างไปเบิ่งอาจารย์สันนะครับ ยังตั้งเวทีบ่ทันแล้วครับไฟก็บ่มาเนาะครับเนาะ ไฟฟ้าก็บ่มานะครับได้ใส่เครื่องปั่น ส่องแสงเอาเนาะครับเนาะ เนี่ย ย่างไปเบิ่งอาจารย์สันแล้วก็สิล่วงไป บอกไปเบิ่งนี่ครับรถไฟฟ้ากำลังสิมาเนาะครับเนาะ ไปครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็คือ ทีมงาน อาจารย์สันนะครับ ทีมงานอาจารย์สัน ก็ได้ติดตั้งไฟครับตั้งเวทีเนาะครับเนาะ นี่ครับกำลังเฮ็ดเพราะว่าไฟฟ้าก็บ่มาเนาะครับเนาะไฟฟ้าก็ดับมันดอก ไฟฟ้าก็ดับตั้งแต่พุ่นละครับแต่หัวค่ำเนาะครับเนาะ เท่าเหี่ยวนี่ก็ยังบ่ทันมาอยู่ครับเนาะก็โทรไป หน่วยไฟฟ้าก็หลายเที่ยวแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับเนาะ นี่คือว่า ทีมงานอาจารย์ สันมันทองคือ พวกทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็กำลังซ้อมกันอยู่พุ่นละครับอยู่ในออฟฟิศเนาะครับเนาะเดี๋ยวเนาะครับเนาะ นี่ นี่ เดี๋ยวนี้ก็ได้ใส่เครื่องปั่นนะครับใส่เครื่องปั่นนะครับ เครื่อง ไฟเป็นไฟสำรองนะครับ เป็นไฟสำรองนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวนี้ก็ กำลังติดฟืนติดไฟเนาะครับเนาะกำลังติดไฟฮะ บ่บ่ได้ถ่ายไป นี่นะครับเนาะ ไฟคือบ่มาอาจารย์สัน ฟิวเนาะพอไฟในบ้านมันติดอยู่ อ่า พอไฟในบ้านติดอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ติดนี่แหละครับ อยู่บ้านพักสำนักงานนี่นะครับ บ่ติด อยู่นี่มัน นี่เนาะครับเนาะ โอ้ ของไฟฟ้าบ่ ครับ อืม นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็คือว่า หน่วยไฟฟ้ากำลังมาเนาะครับเนาะ กำลังมานะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวครับมาเอ็ดไฟพอเอาไฟมันก็ได้ดับตั้งแต่พุ่นละครับแต่หาโมงแลงนะครับเท่าเดี๋ยวนี้แล้วก็ เดี๋ยวนี้มันก็ จักทุ่มละ เดี๋ยวนี้
สามทุ่มแล้วครับ
โอ้สามทุ่มแล้วครับโอ้ดับตั้งสามสี่ชั่วโมงแล้วครับเนาะ
สามทุ่มที่สี่ทุ่มพอดี
อืมดับสี่สามสี่ชั่วโมงนะครับ นี่เนาะครับเนาะสร้างไฟเพิ่นก็กำลังตรวจเบิ่งเนาะครับเนาะโอ้
มันเดี๋ยวถึงบ่
บ่เปรี้ยวบ่ขาดเด้อป่ะ
บ่ขาดได้สิ
แม่นบ่
แม่นบ้านบ่ดีนี่
ยูทูบเบอร์เชียงไทยน้องเนาะ
<laughs> อ่าช่างน้อยครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
ไฟขาดพี่น้อง
อ่า
กำลังจัดแจกเวทีไล่สดเสาร์นี้แหละครับผม
บ่
ไฟขาดบึ๊บเลย
อ่าขาดแต่
เบิ่งเฮือพี่น้องเบิ่งเฮือ
<laughs> ดับตั้งแต่ห้าโมงพุ่นไหม
เฮ้ย แม่นเลยโทษสร้างไฟป่าเพิ่นเบิ่งไห้ครับผมกำลังเบิ่งแก่ครับผมยังไงรอสักครู่
อ่า นะครับ รอสักครู่นะครับเนาะ
ได้แน่นอนครับผม สร้างไฟมาแล้วได้แน่นอนมาดิ
ครับ
รอสักครู่
หิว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 
เหี่ยวเหี่ยวมาดิลูกเหี่ยวเหี่ยว
สร้าง สร้างมันก็กำลังเบิ่งเนาะครับเนาะ
น้องเหี่ยวมานี่เร็ว ได้เลยเลยเพราะว่าบ่ได้ใจยังดอก
เปื่อยครับ
คันตัวนี้บ่ขาดมันก็สิขาดตัว
ด้านในเนาะมันมีสองหม่องเนาะ
ด้านในครับมันก็สิมีฟิวอีกอยู่ด้านใน ร้อยร้อยแอมป์สองตัวครับ
เด้เด้เด้ สายขาดดีเลยนี่
โอ้
เห็นแล้วครับเห็นเห็น
ปาโม่
เห็นจุดมันแล้วครับเนาะสายขาดว่าซั่น
สายสายมึงละเออสายขาด
โอ้
เห็นสายมันแล้วครับ สายขาดฟิวบ่ได้ขาดครับ
ขาด
ตรงแดงเล่นบ่ครับ
ไปยังคือใส่สายหน่อย
แมนครับ สายเปื่อยไปแล้วครับเนี่ย
ฮะไปยังคือใส่สายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว จะใส่สายใหญ่อยู่บ่นี่
มันบ่ได้แล้วเดี๋ยวเห็นบ่ไปเห็นถ้าถ้าเขามามันขาด
มัน ไฟมันใส่หลายเนาะมันหลายเกิน
ครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิเสนอบอเพื่อให้ใส่สายใหญ่สายใหญ่ก็บ่ครับบัด
คันใส่เส้นน้อย
แม่น
ครับผม
ต้องเปลี่ยนสายเมนนี่นะครับ
เป็นสายเม่นไหมบ่ครับบัด
แมนครับ
โอเคโอเค
อ๋อสายละลายเบิดครับเพราะว่าไฟ
อันนี้ครับสายอะไรเลยครับเนี่ย
เอ่อไฟเราใส่แบบว่ามันเกินนะครับเกินที่
ต้องสายใหญ่เนาะ
กำลัง เอ่อ
สายใหญ่แล้วเนาะ
กำลังไฟมันเหลือ
ดึงไปใส่ครับเนี่ย
เหลือจากเส้นสายเนาะครับเนาะ
ดึงไปใส่ครับนี่
หนึ่งคนได้เลยครับผมครับผมในบ้านไม่หมดเลย
ในบ้านเบิดเลยตอนใส่ในบ้านเบิด
ครับ
เฉพาะในบ้านนะครับหมอนี่ครับผมเป็นส่วนโตเลยครับ
นี่เนาะครับเนาะ
อ๋อมีสองเมตรไงป่าโม
เขาเขาในบ้านกับอันนี่ออฟฟิศครับมันจะแยกออก
แมนแมน
ปึ๊บมาปึ๊บ
โอ้มันห่อนมันขาดได้หรอ
โอ้ยขาดแล้วเนาะจำนี่มันใส่ว่าไง
เนี่ยครับ สายขาดว่าซั่นเนาะครับเนาะ เพราะว่า
ต้อง
เดี๋ยวนะปึ๊บ
ไฟใส่ใส่หลายแต่ว่าคันใส่ไฟ
เขาว่านี่
เดี๋ยวนี้บ่บ่ออกเบิดมันบ่
ไฟเส้น น้อยโพดนะครับ
บอบอนี่
งานคิดมาเลย
เส้นน้อยโพด
มันขาดแล้วนี่ไงนี่
ดัดมาเลยเนี่ยตอนเดี๋ยวจะมีฟัน
เออก็ขาดของเดียวมันบ่ออกเบิดนั่นล่ะมันก็ครึ่งเดียวนั่นล่ะ
เม่นตัวเดียวปลาตัวนี้เม่นเขามา
เออ
แต่ว่าแยกอีกทีนึงเนี่ยบ่ฮู้ไปใส่นี่แยกไม่นี่
แยกของอย่างกลางก็แบบ
เพิ่นแยกปล่อยไว้ซื่อๆบ่จัก
อยากเชื่อเลย
สายเปื่อยเลยนี่
เอ่อเพราะว่าเฮ็ดสายปล่อยไว้อันใส่เวทีนะแต่กี้
ว่าจะไปที่ไม่หนีกี่แล้ว
แม่นเพิ่นเฮ็ดปล่อยไว้อีกซื่ออันหนึ่ง
ชื่ออยู่ พอจะกี่ไปที่มันตั้งอยู่ไหนนะป๋า
เออ
แบบว่าเพิ่นเฮ็ดปล่อยไว้
ใส่สายหน่อยโพดเนาะ
แมนครับ เบอร์อะไรนี่
โอ้ยเปิดสามหา
เบอร์
สามห้า
สามเท่าไหร่สามสองหรือเท่าไหร่นี่
มันต้องใช้ประมาณเบอร์ได้ป่ะ
หาทิพย์
โอ้ เกือบเครื่องเกือบเครื่องเลยเนาะ
ทองแดงดิ
เออ
ได้ทองแดงก็ได้
เส้นนี้ เส้นนี้เก้าหาครับนี่
โอ้โห
เส้นนี้เก้าหาได้นี่
โอ้ เก้าห้าบ่เส้นใหญ่ครับ
แมนครับ
ขอให้เป็นทองแดงน่ะ
อ๋อ
ก็พอดีพอมันละ
วอลูมิเนียม
ผมว่าแต่สาม สามหาแต่มันได้เป็นทองแดงก็อยู่อยู่
เฮ้ย
นี่ว่ามันหยอก
ห้าสิบ
มันหยอกหมดเลย
ใส่โลจะไปใส่หาชิบบ่พี่นั่นจะอยู่
ได้ได้หาทิพย์
อ๋อ
ดีสุดกับเก้าหาหมดแล้วครับ ห้าสิบเบิ้ลเนาะ
ลงดินไปบ่นี่
แมน
ไปน้ำกำแพงเนี่ยครับ
โอ้ไปน้ำ
เดินน้ำ
อ๋อ
ดินบ่บ่ได้
กำแพงไป
มันไฟสอง
อันนี้ก็ลงกำแพงนี่ไปขึ้นไปขึ้นนะครับไปคำนะไป
ไฟสองสายนี่วะเนาะ
ออฟฟิศ
อืม
คันใช้ไฟหลายเฟสนี่ไคอยู่
อ๋อ เป็นนี่ เป็นนี่
เอาเนาะ
เห็นว่าเปื่อยเลยครับแบบนั้น
อืม
ไหน
<coughs>
เปื่อยเบิดเลย
หลายต่อบ่
โอ้
เออ
โอ้นี่บ่
สายละลายครับ
แม่ครับเปื่อยขาดออกจากนี้ครับมันขาดออกจากนี้เห็นไหม
มันห่อนเนาะ เดี๋ยวว่าต้องแนวออกมาเนี่ยบ่
แม่ครับขาดจากนี้
เนี่ยขาดอยู่มันกินอย่างนี้ก็ขาว
โอ้นี่ โอ
แม่
้
อ๋อ
เอาใจถึงขึ้นใหญ่อยู่
ใช่
ขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวมาหอดตามนั้น
โอ้ยต่อหลายต่อบ่เนาะ
เขาก็ขาดเดี๋ยวเราพี่สอยคนนึงทำมันบ่
แม่น
ตะเกียบมันขาดที่มันจะโดนระบาดเขาก็ขาดเดือเลย
แต่กี้ขาดอยู่ฟิวส์มันครับ
แม่น
ฟิวส์มันฟิวส์
ตะเกียบขาดจะได้นะตะเกียบ
ฟิวส์หกสิบนะเลยมาใส่ฟิวส์ร้อย มันยังอยู่ฟิวส์อยู่แต่มาขาดสายที่บัดนี้
มันห่อนเนาะ
<laughs>
ชื่อบ่ตัด
เออ
ขาต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
ครับผม
จังไงจังไงนี่
ต่อต่อต่อก่อนไหนบ่ครับ
เปลี่ยน ต่อไปให้ก่อนเดี๋ยวมืออื่นสิแจ้งบอลมาให้เปลี่ยนได้บ่ครับผม
เพราะว่า
อ่า
ก็ได้อยู่บ่ผู้เมา
บ่บ่กลับก่อน
โอกาสต่อแล้วปลา
แล้วมันเป็นส่วนของห้องนะ เขาไม่ปลดไฟให้แล้ว
เออ
มันเป็นส่วนของห้องอ่ะ
บ่กลับก่อนแล้วป๋า
สายบ่ได้มีมานำบ่ช่าง
มีอยู่เบิดแล้วครับ
น้ำใส่เนี่ยมันดึกเลยบ่ครับคุณลุง
ปลา
มีมีคือบ่ใส่เลย
แม่น
ปลามีมีมีแคมติดมานำบ่ครับแคมต่อสายที่มีติดมานำบ่
มีเบิด
ครับต่อต่อเลยครับแล้วจังจังเดี๋ยวจะเห็นเบิกค่าใช้จ่ายก็เล่า
ต่อเลยครับต่อเลย เดี๋ยวค่า
แม่นแม่น
ให้ครับ
เสียหายก็
เดี๋ยวจะเบิกเขาบอกให้
เดี๋ยวจั่งสิ
เดี๋ยวเจอเพิ่นเคลียร์ค่าใช้จ่ายให้ป้าป้าจัดการเลย
แม่นจัดการเลยป๋า
จัดการเลยครับ
ถ้าจะผมไปผมก็บ่มีอุปกรณ์กันบ่แต่ความก็บ่มาฐานสัมปายก็ตัวเนาะ
แม่นเอาสิ เจ้าเฮ็ดปุ๊บเจ้าบอกผมมาว่าค่าใช้จ่ายบาทผมจะเบิกมาให้ตอนนี้นะ
ครับ เดี๋ยว
อ่าสิเบิกมาเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวแกเคลียร์ครับ
แม่นพอเราอยู่ในบ้านนะที่เขาไปหาเราตอนนี้
บอลเราให้ เพราะว่ามันส่วนของไอ้ โคเรือนเนาะป๋าเนาะ ครับผมแต่ว่าโปรแกรมต่อสายผมผมมีเก่าก็สิ
โอเคครับผม
อืม
หาจัดให้รถเดี๋ยวค่าใช้จ่ายก็ยังบอกเราบ่ยากดอกเราบ่ยาก
คันคันมีใส่เลยครับคันมีบ่ยาก
งานจัดเลยจัดเลยเดี๋ยวบอกให้
ว่าแต่ว่าบ่มีนะ อุ้ยยุงยุงคือหลายแท้เนาะ
สายเนี้ยไปนี่เดี๋ยวผมต่อมากับซ้ำเก่าแล้วบ่มีแคมบ่มีอุปกรณ์นะ
โอเคแต่ว่าสิใส่สายไงก็สิ
แคมก็มีครีมก็มีก็สิทำเก่าได้แล้ว จัดจัดรถฟ้าจัดแล้วก็จะแจ้งค่าใช้จ่ายแล้วไปดูในเพิ่นจัดการเลย ครับครับผมแล้วสิเบิ่งซอย
ไป
ห่อนมาห่อน
เพิ่นว่าให้เอาบันไดมาให้เพิ่น
ว่าแต่เขาใส่
คือเพิ่นขึ้นได้แล้วบ่
ได้แล้ว บ่บ่ขาดทางทางความมัน บ่ครับ โอ้เขาเขาหมุนเอาที่นั่นน่ะ บ่ขาด ตัวยังพอเป็นจริงอยู่ยังเปลี่ยนสายไหมผมนั่นอยู่
แต่ว่าหมุนเบิดหลาย ฮะ
เปิดหลายดิ
ใส่ก่อ
เปลี่ยนสายไหมเปิดหลายนะ
ขาเกียร์
ของเขาวันนี้เห็นบ่ว่างัน นั่นนั่นนั่นเขาขาวเห็นบ่มา จับอยู่บ่ โอ้ย มีแต่บ้านมึงบ่ครับสายเก่าสักปลาเขียน
บ่มีดอกพี่เบิ่งแล้วบ่มี
ไม่มีเลยครับผม
สายสายขาวว่างันเห็นบ่ตลอดว่างัน
ปะ ปะปะปลดปลดจากจากแหลกมันมันพอดึงมาได้บ่ครับ
ถึงเหรอ
ถึงสิ
ตัดตัดออกมาต่อไหมรถปะ
ว่าแล้วเดี๋ยวเอาต้นนี้ต้นสายต้นนี้เทียบเลย
แม่นบ่ครับ อ๋ออันไหนมันแข็งแรงปะจัดให้รถครับ
ยาวเลย
บอกบอสแล้วล่ะบอสเพราะว่าอุปกรณ์แรงสูงผมบ่มีเด้ มันต้องในบ้านพอได้เยอะแต่ว่า
โอ้มันขาดส่วน
เป็นเปเหรอเนาะ
ครับ
โอ้ย
จะจัดตัดออกกันจัดรถปะว่าแต่มันแข็งแรง
เห็นบ่สายขาวว่างัน สายไหนสายเปื่อยนี่บ่ เออสายเปียกมาได้เลย
อืมเดี๋ยวได้สายถึงใน
ใช่
เอาที่ที่แล้ว
มันขาดขาดตัวล่างนิ้วตอนปานน่ะเป็นนี่
ไฟแล้วเลย
ไล่ครับ
ตัวไฟเล่นบ่
เออ
แมนครับ
โอ้
ไฟแห้งเนาะจนเปื่อยเนาะสาย
ไฟหลาย
โอ้แล้วเกี่ยวตัวสั่นตัวนี้
สายไฟน้อย
กัดเลยกัดเลย มันหมอแบตมีอันเดียวเนาะ
ล้างไฟก็เหนียว
ไม่เลยกันได้ว่าตัวข้าวซื้อได้ว่านี่
สายพอขาดมันขาวัดแล้ว <laughs> ขาดแต่ขาดมันไม่ได้หรอ
ครับกำลังเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ก็จะได้ค้างคืนอยู่สปานนี่บ่ขาดง่ายดอก
เออขาดขึ้นอยู่หรอก
แต่บ่บิดอ่ะ ตัวข้าวบ่ไหวแล้วเนาะป๋าเนาะ
เออ
ค้างคืนจะคืนสองคืนก่อน
แต่ว่า แต่ว่าว่าขัดนี่มัน เป็นที่แล้วนี่ แต่ว่าสายเขาคือชนกระแสอะไรบ่ล่ะ ใช่
ห่อนคือว่าเนาะ
อ่อนแล้วครับ
แอมหลายตัวได้ส้นแล้วครับ
พยายามจะขาดหมดแรง ขาดมือหนาได้อยู่
แต่ว่าก็จะอยู่ได้อยู่มั้ง
ไม่ทราบว่ามันเจ้าสิจัดอื่นเท่านั้นดิแต่ว่า
แต่แต่บ่ทนว่า
บ่ละว่าเฮ็ดโดดละว่าเดี๋ยวจะไปบอกเรา นำเลยสายใหญ่เลยว่าขาดอยู่แล้ว ถ้าถ้าแม่นว่าเอาขีบพานขึ้นไปบ่คือเจ้าให้เจ้าจัดรถนะคิดว่า
โอ้เฮ็ด จัดมันก็ต้องไปไล่เบิ่งตู้ลงตู้โหลดเบิ่ง
แม่น
ระบบไฟเพิ่นอยู่ไสแน่กว่า <laughs> ผมบ่ฮู้จักนำเด้ว่าตู้โหลดอยู่ไสแน่
เขาร้านมีเพียเดียว
มีอันเดียวมันบ่ยากดอก
สิจัดล่ะอื่นแล้วได้จัดแท้ล่ะเดี๋ยวสิบอกเรามื้อแลงคุยกับเราเลยแรงเจ้า
มันต้องเปลี่ยนจากเส้นนี้ไปเลยครับนี่สองเส้นที่ลงมาจากหม้อแปลงนี่
เออ
ยาวเลยติบัดนี้
ลงไปหาตู้โหลด
เออไฟเพจเดียวบ่ได้ยาก
ก่อนอันดับแรก
เพียงแต่ว่าเส้นสายใหญ่กว่าเก่านะ
อะไรนี่คืออะไร
เตรียมวงบ่ครับ
แม่น ซ่อมซ่อมจัด
ซ้อมไล่
ซ่อม
เวที
สดวันเสาร์เลยพี่
ขนาดว่าถ้าได้ใส่ไฟหลายเด้อนี่ ก็ใส่ไฟในบ้านซื่อๆว่าถ้าใส่
บ่มันมันมันบ่เกี่ยว
ร้อน
เวทีนะ
มันแอร์มันหลายตัว
มันบ่เกี่ยวกับใช้ไฟหลายเนี่ยไฟมันใช้หลายอยู่แล้วนี่กระแสมันเกินอยู่แล้วผมว่า
อืม
ยันบ่แต่หน่อยแล้วเนาะ
แม่น
หน่อยได้ผมความนะ
ระวังเด้อ สูงแท้เด้อ
พันกันมา
สูงอยู่นะครับเด้อสูงอยู่
จับจับผู้นึงจับถ่ายผู้นึง
แม่นบ่ล่ะ
พัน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 
ไฟเฮาบ่ว่ามี
แทกกระแทก หลังอีก แล้ว หลังหลังสุดแล้ว หลังก็ยังพุ่งออกอยู่ สุดแล้ว ตามแล้วต้นแล้ว
มาแล้วบ่
ขึ้นไปล่ะ
ปล่อยแล้วบ่
ป้าเหรอตัว
<laughs> ฟังฟังมึงเสียงนี่นะติ
นี่ล่ะผู้ ผู้หลังกำแพงไปไหนล่ะ ตาน้อย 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 ตาน้อย
แน่คือว่าสับขึ้น
เบเกอร์ขึ้นแล้วเตี้ย
เราบ่ได้ต่อ
ฮะ
เราบ่ได้ต่อแล้ว
บอกอยู่หลังกำแพงจะเบเกอร์ขึ้นไป
อ๋อ บ่
ไฟไปแล้วไฟไปแล้ว
บ่บ่เดี๋ยวลงบ่เดี๋ยวลง
เราบ่ได้ต่อแล้วมั้ง
เดี๋ยวครับ
อยู่หลังกำแพงบ่ได้บ่ได้ลงมันบ่
บ่บ่บ่ได้ลงปกติแล้วโอเคแล้ว
เออ เดี๋ยวครับสร้างคนก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
เรียนดอกนะครับเด้อครับป๋า เมื่อไรป้าอัน เดี๋ยวไปบอกเพิ่นให้นะ เดี๋ยวจะป๋าว่ามาลด
นี่ตัวนี้ถ้าถ้ามันถ้ามันเป็นสายเนี่ยเขาก็ต้องปลดปลดซื้อตัวนี้อย่างเดียวเลย
ค่า
ฮะ
เนาะ
ค่าเสียหายหรือปะ
เจ้าบ่าวจะไปบอกปอนให้
โอ้ยเอาจังไหนครับ ปลดกันเรื่อยๆก็เอามัน
ตอนนั้นเป็นอันนั้นนะเป็นของของของบ้านนะครับผม
เออแล้วแต่จะมาปลดก็ได้
มันเป็นของการไฟฟ้า ว่าป๋าแต่ว่ามาบ่ว่าไป ไปเฮ็ดให้กันสุดยอดเลยนี่
เอาที่อะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้วโอเคครับผมแล้วมาให้
นี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็ไฟฟ้าเพิ่นก็ได้เฮ็ดสร้างไฟฟ้าเพิ่นมาเฮ็ดติดเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดติดเรียบร้อยเพราะว่าสายมันขาดนะครับสายมันน้อยโพดเนาะครับเนาะ เนี่ยครับลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะก็สิได้ขอปิดคลิปที่ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกับลุงทิดใหม่ อ่า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ